สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ กระบะตอนเดียวนะคะ Nissan BigM นะคะ ปี เก้าสาม อ่า ตัวนี้นะคะ รถบ้านเดิมนะคะ มือเดียว ที ดี สองห้า นะคะ เครื่องดีเซลนะคะ ฝาขาว power นะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่ power ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปใช้งานนะคะ ใครหานะคะ บรรทุกเข้าไร่เข้าสวนนะคะ จะให้ดูรอบคันนะคะ สีสันเดิม รถไม่เคยทำสีนะคะ จะมีฝาท้ายหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้ที่มีทำสีมานะใหม่นะคะ รอบคันนะคะ สีเดิม ติดรถมาเลยนะคะ ทะเบียนเดิมนะคะ อ่า นี่ ไฟท้ายนะคะ เดิมเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะคะ กระบะลอนสวยนะคะ มีถลอกบ้างนะคะ ตามการใช้งานนะคะ แต่รถไม่มีผุนะคะ คันนี้ สะอาดเรียบร้อยเดิมดีนะคะ สติกเกอร์นิสสันเดิมยังอยู่นะคะ อ่า เหลี่ยมยังสวยนะคะ อ่า นี่ทรงสวยประมาณนี้เลยนะคะ สีสัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รถได้เดิมสวย ดูภายในนะคะ อ่า แผงประตูสวยนะคะ กระจกมือหมุน อ่ากาบประตู นี่ห้องโดยสารนะคะ พวงมาลัย power นะคะ ไมล์แท้แสนห้านะคะ แอร์เย็นนะคะ ภายในสวย คอนโซลสวย เบาะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ไม่มีขาดนะคะ อ่า ไฟเพดานติด อ่า นี่ค่ะ ไม่มีขาดนะคะ โดยรวมครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะคะ ไม่มีแตกหักนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องค่ะ อ่า นี่นะคะ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลนะคะ นี่ฝาขาว ที ดี สองห้า นะคะ อ่า เลขยังอยู่นะ กาวเดิมไม่เคยมีการแกะนะคะ อ่านี่ให้ฟังเสียงเครื่องนะคะ การวัดน้ำมันนะคะไม่มีไอนะคะ เครื่องเดินเรียบดีนะคะนิ่งนะคะไม่มีสะดุดนะคะรถขับดีมีกำลังนะคะไม่ไอไม่หลวมนะคะความร้อนปกติอ่านี่เสียงเครื่องนิ่มๆแบบนี้เลย ระบบไฟติดครบนะคะภาษีหกแปดนะคะเล่มเอกสารครบโอนลอยนะคะอ่า อ่านี่ ขับไปเข็นหญ้ากลางค่ำกลางคืนนะคะไม่ต้องกลัวหลงนะไฟสว่างนะคะ ไฟติดครบ อันนี้หลอดไฟยังแท้นะคะนี่ ใครหาตอนเดียวนะคะ นิสสัน บิ้ก เอ็ม นะคะไปใช้งานนะคะ เข้าไร่เข้าสวนนะคะหรือขับตามบ้านนะคะหล่อเลยนะคะ หาไม่ได้แล้วนะรถบ้านเดิมนะคะสภาพดี ช่วงล่างดีนะคะขับนิ่มนะคะแคสซีสวยนะคะ อันนี้ให้ดู นี่ นิสสันนี่แคสซีเขาหนานะคะแข็งแรง ยางอะไหล่มีนะคะ นี่พร้อมบรรทุกเลย นี่ รถสวยมีทรงนะคะหาไปใช้งานนะคะ นี่ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันห้าร้อย ได้ power ด้วยนะคะอ่าคันนี้รถมือเดียวนะคะเล่มพร้อมครบครบนะคะพร้อมโอนอ่ะภาษีหกแปดนะคะ ใครหาใช้งานนะคะเปิดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะดูรถนครปฐมกำแพงแสนนะคะนี่ ทางร้านเรามีบริการส่งนะคะนี่เบอร์โทรตามนี้เลยนะ ศูนย์แปดศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า นะคะเรามีตัวตนจริงนะคะมาดูจบหน้ารถได้เลยนะคะหรือจะให้บริการส่งก็ยินดีนะคะสำหรับ วันนี้นะคะไปแล้วค่ะ